ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาตามกันสำหรับสิทธิ์บัตรทองค่ะ ที่เกริ่นให้คุณผู้ชมได้รับทราบไปตั้งแต่ตอนต้นรายการว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 เป็นต้นไปเนี่ยสำหรับผู้ที่มีบัตรทองแล้วป่วยเป็นโรคมะเร็ง สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ในสถานพยาบาลทุกที่ที่เขามีความพร้อมนะคะ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการในการแก้ไขปัญหาความไม่เท่าเทียมกันในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลนั่นเอง ซึ่งนายแพทย์ศักดิ์ชัย กาญจนวัฒนา เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.เป็นผู้ที่เปิดเผยความคืบหน้าในการจัดระบบบริการกรณีผู้ป่วยมะเร็งในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทองที่จะส่งตรงถึงโรงพยาบาลที่รักษาโรคมะเร็งค่ะ ว่าตอนนี้สปสช.และกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข อยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมเพื่อให้บริการพร้อมกันทั่วประเทศ 1 มกราคม 2564 ซึ่งได้มีการเตรียมการรองรับทั้งในส่วนของระบบบริการระบบข้อมูลและการจ่ายชดเชย ซึ่งระบบบริการดังกล่าว ถือว่าเป็นไปตามนโยบายของนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในการยกระดับระบบบัตรทอง 4 บริการ ประกอบไปด้วย 1. คนกรุงรักษาทุกที่ณเครือข่ายหน่วยบริการชุมชนอบอุ่น 2. ผู้ป่วยในไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัว ก็เริ่มในเขต 9 นครชัยบุรินทร์ 3. มะเร็งรักษาได้ทุกที่ที่มีความพร้อม 4. ย้ายหน่วยบริการได้สิทธิทันทีไม่จำเป็นต้องรอ 15 วันค่ะ นอกจากนี้นายแพทย์ศักดิ์ชัยก็บอกอีกนะคะว่าเป้าหมายทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นไปเพื่อที่จะเพิ่มการเข้าถึงบริการของประชาชน เมื่อป่วยที่ไหนแล้วจะสามารถได้รับบริการตรงนั้นได้ ไม่ต้องแยกใช้สิทธิ์ตามหน่วยบริการที่ลงทะเบียน โดยที่หน่วยบริการจะมีการปรับระบบบริการและระบบข้อมูล ส่วนสปสช.จะมีการปรับระบบการจ่าย ที่มีความสอดคล้องกันกับระบบบริการและระบบข้อมูลใหม่ ให้มีความรวดเร็วและเป็นรูปธรรม นำไปสู่การที่จะต้องไม่มีผู้ป่วยอนาถา อย่างที่เรียนให้ทราบล่ะ ทุกคน ต้องเท่าเทียมกันหมดต้องอยู่ด้วยศักดิ์ศรีไม่ว่าจะยากดีมีจนตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะสำหรับโรคมะเร็งสามารถไปรับบริการที่ไหนก็ได้ที่เขามีความพร้อมเมื่อประชาชนสิทธิ์บัตรทองได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งจะได้รับทราบข้อมูลประวัติการรักษาและรายชื่อโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการรักษาโรคได้เพื่อจะสามารถเลือกไปรับบริการที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ผ่านทาง 3 ช่องทางด้วยกัน คือสายด่วนสปสช.
1330 แอปพลิเคชันสปสช.และติดต่อที่หน่วยบริการโดยตรง โดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัว ลดระยะเวลารอคอยการรักษา ซึ่งโรงพยาบาลที่มีศักยภาพและมีความพร้อมจะให้บริการตามมาตรฐานกับผู้ป่วย ตามจำนวนที่โรงพยาบาลแต่ละแห่งสามารถรองรับได้ รวมไปถึงการทำ Telehealth Telepharmacy หรือจะเป็น Home Chemo และส่งข้อมูลเพื่อเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดจากทางสปสช.นั่นเองค่ะ